น้ำเนี่ยมันไหลมาเป็นปีแล้วเนี่ยมันน้ำเสียนะคะไม่ได้น้ำดีแจ้งไปที่เทศบาลหนองปลาไหลช่วยหน่อยเหอะทำตรงนี้หน่อยรับปากแล้วก็ไม่มาทำไม่มาดูแลเลยอ่ะสาธารณสุขมาดูเขายังตอบไม่ได้เลยว่าน้ำอะไร
เทศบาลหนองปลาไหล
ค่ะยิ่งยิ่งเต็มเต็มนี่เห็นไหมเห็นเห็นรอยไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นรอยไหม ถ้าไม่ใช่น้ำเคมีน้ำอะไร
อืม
อันนี้ตอนแรกตอนแรกมันก็ยังไม่ไม่ไม่เยอะขนาดนี้
สี
ถ้าถ้าเกิดน้ำเปล่าๆมันก็จะเป็นใสๆถูกไหมนี่นี่เห็นไหมใสๆเห็นไหม
มันก็จะเป็นตะไคร่สีเขียวจะเป็นพวกน้ำ
ผอกองช่างอยู่
เออทำไมมันผุดขึ้นมาวะ
อยู่ pattaya เราก็เลยไม่รู้ไงว่าเจ้าของอ่ะเป็นเจ้าของมันเป็นน้ำน้ำเน่าอ่ะถ้าไม่น้ำเนี่ยมันไหลมาเป็นปีแล้ว
ครับ
เนี่ย มันมาเป็นเหลืองๆคาบๆเดี๋ยวได้โดนผิวหนังนะคะถ้าโดนผิวหนังเนี่ยคัน ต้องไปหาหมอนะคะ
ครับ
แล้วมันจะลื่นมันจะเป็นน้ำน้ำเหลืองๆเนี่ยมันจะลื่นตลอดแล้วมันมีจะมีกลิ่นเหม็นเวลาแห้งปั๊บแมงวันตอมหึงเลยค่ะ
น้ำมันผุดขึ้นมายังไงอะ
ไม่รู้อยู่ตรงนั้นนะคะเราก็อยู่มาตั้งนานแล้วก็เพิ่งจะมาไม่ไม่หลายสองสามปีเนี่ยมันมันผุดขึ้นมาเอง ก็เลยไม่ทราบว่ามันมายังไง
ทำไมถึงคิดว่าเป็นสารเคมีครับ
ถ้า
ตามที่เราคิด
ถ้าถ้าหาว่าน้ำน้ำบาดาลหรือน้ำประปาแตกมันก็ต้องเป็นใสๆไอเนี่ยน้ำมันผุดมามันเป็นน้ำเหมือนสารเคมีอ่ะ
แล้วตอนเนี้ยอ่าชาวบ้านในตรงเนี้ยได้รับความเดือดร้อนไงครับตรงที่
ทั้งกลิ่นนะคะแต่เราเดือดร้อนแน่นอนเพราะน้ำมันหลากมามาฝั่งบ้านเราแล้วเราจอดรถแล้วเราเดินเราลื่น
ครับ
ครั้งลื่นมาสองสามครั้งแล้วนะคะ
อืม ครับ
และถามว่าเนี่ยลื่นแล้วใครรับผิดชอบถ้าเราเป็นอัมพาตขึ้นมาล่ะ
ได้แจ้งไปทางเจ้าของหมู่บ้านหรือว่าหน่วยงานไหนหรือยังครับ
แจ้งแล้วค่ะแจ้งไปที่ที่อบตค่ะเทศบาลหนองปลาไหลแล้วเจ็บใจตรงที่ว่าทำไมไอเนี่ยเจ้าของโครงการหมู่บ้านอ่ะก็คือเทศบาลเจ้าของเทเออเป็นคนเป็นผอเทศบาล
เทศบาลหนองปลาไหลครับ เขาไม่มาแก้ไขให้เหรอครับ
ไม่มีค่ะใช้ลูกน้องมาดูแล้วก็มาเจาะประปาหนักกว่าเดิมอีกน้ำหนักไหลหนักกว่าเดิมเอาไม่ว่า อันนี้ให้ช่างมาดูบอกจะมาเก็บค่าใช้จ่ายกับเราถามว่าเราเราชาวบ้านเรารู้เรื่องอะไรเขาด้วยเราไม่รู้อะไรเลยแต่น้ำมันหลากมาทางบ้านเราเราไปให้คุณคุณมาช่วยดูดูเราหน่อยแล้วตอนคุณหาเสียงกันคุณก็เข้ามาแล้วก็ขอร้องว่าเออถ้าวันนึงคุณคุณช่วยหน่อยเหอะทำตรงนี้หน่อยรับปากนี่เหรอผู้บริหารท้องถิ่นเขาทำกันอย่างนี้เหรอคะรับปากมั่วไปหมดเลยโกหกไปทีสองทีแล้วก็ไม่มาทำไม่มาดูแลเลยอ่ะ
อยากให้เขาเข้ามาแก้ไขยังไงบ้าง
ก็ต้องให้เขามาดูสิมันเกิดอะไรขึ้นนะแต่ไม่ใช่มาดูอย่างเดียวก็ต้องทำเนี่ยมันน้ำเสียนะคะไม่ได้น้ำดีถ้าน้ำดีจะไม่พูดสักคำเนี่ยน้ำ คุณนักข่าวคุณดูสิน้ำน้ำเหลืองๆอ่ะมันคืออะไรเราก็ไม่รู้
ครับ
เขาเอาไอ้ไอ้สาธารณสุขมาดูเขายังตอบไม่ได้เลยว่าน้ำอะไร แล้วอย่างนี้เราเป็นชาวบ้านเราจะรู้ว่าน้ำอะไรป่ะคะ